สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ แปด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ แปด เจ็ด กับ สอง นะ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า ด้วยนะ จับคู่ก็ สี่ สอง สอง สี่ สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด นะ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ แปด เจ็ด สี่ แปด สอง นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไป วี ไอ พี บ่าย สองกับห้า หกกับเก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า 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 หก ห้า เก้า เก้า สอง ห้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง หก เก้า สอง สอง หก จับคู่ก็สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง เก้าห้าห้าเก้านะคะ หกเก้าเก้าหกนะ เมื่อวันศุกร์ใครเอาของเราไปซื้อได้บนได้ล่างเลยเด้อ เก้าสองสองเก้านะ ธรรมดา เข้า วี ไอ พี เนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ